สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับเมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่ บ้านของเซียนสะแบงครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของเซียนสะแบงกับเขาครับ ศูนย์หกหกศูนย์ครับ ตรงๆครับอ่าเมื่อนี้ เซียนเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดเฮาก็มาตามต่อครับ ว่าเมื่อนี้ใส่ตัวใดครับ ตามแอดมาครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เซียนสะแบงครับ งวดที่ผ่านมากับสี่คูสี่หางเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าไปวงกลมให้เจ็ดสามสามเจ็ดได้บุหรือจังไหนเหรอฮะจำบ่ผิด
แต่ ว่ามันเสียนั่นสามเจ็ดเนาะเลย
<laughs> ครับ
เราไปเขากับเลขต่างหลายเนาะ
ครับครับก็บ่เป็นหยังครับ
เขาเลขต่างคิดว่า
ก็ถือว่าของเฮาก็สุดยอด
คิดว่ามันบออก
หกศูนย์ศูนย์หกก็ถือว่าสุดสุดยอดแล้ว สถิติงวดเบิ่งหนึ่งอยู่ไสนอขอเบิ่งได้เป็นหยังเนาะให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำนะครับ
เอาจังใดนี่เฮามันเอาเพิ่งเลยบ่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเฝ้าเบิ่งก็ได้ดอกพี่น้องเพิ่น
เบิ่งสถิติก่อนสถิติงวดงวดที่แล้วไหมงวดที่แล้วเลขงวดที่แล้ว
เมื่อที่แล้วบ่ เมื่อที่แล้ว
เอองวดที่แล้วมาให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เมื่อที่แล้วมันพอแล้วเหลี่ยมเงียบลงมานำเนาะมันก็
อืมเอานี่แหละเล่มน้อยนี่ก็ได้
ซึ่งว่างวดที่แล้วนี่ทางทีมงานได้มา รุ่นเลขอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
แมน
ก็ได้เห็น โตเลขแล้วเข่าแล้วก็เต้นกระโดดกระโดงอยู่นี่ในคลิปเฮาก็มีเนาะมือรุ่นเลขมือที่เกตู่แก้เกกินดาไปเทใส่ขี่ม้าเนาะ
อืม
ค่ะมือนั้นละ มันรุ่นเลขอยู่นี่ซึ่งว่าเล่ากับเข่าเต็มเต็มเนาะศูนย์หกเนาะค่ะเนาะโดยที่ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ จ้ะ บัดที่นี่กะทางแอดมินก็ได้ตามไปตั้งแต่มือรุ่นเลขโตเลขของคุณพ่อเล่าเข่าหกศูนย์บัดนี้ แม่นบ่พ่อ
ศูนย์หกหกศูนย์ละ
ค่ะหกศูนย์คันพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นคลิปก็สิได้เบิ่ง
พอเราปล่อยต่องวด
แล้วปล่อยตองวดเลยค่ะ บัดนี้เฮาพันว่าสิมาตามความฝันก็เลยบ่ได้ตาม บ่ได้ตามความฝันของคุณพ่อเล่า
ตอนรุ่นเลขงวดวงหนึ่งกับบ่ได้มาพี่
ค่ะรุ่นเลขงวดวังหนึ่งเฮาบ่ได้มา จ้ะ
แต่ว่าตัวเลขของเรากับเขาแต่ว่าบ่ได้สรุปให้มือนั้นเพราะว่า มัน มันหลาย
มันวุ่นต่อเทิงมันเป็นตองวดพร้อม
มันวุ่น <laughs> ครับ
ค่ะ เทิงได้เขียนใส่สมุดเล่มเก่าไว้ผันเลยพากันลืม จ้ะแต่ว่างวดนี้ถือว่าสิบ่ให้พลาด
ครับ ครับเดี๋ยวขอเบิ่งสถิติเอ้ยงวดที่ผ่านมาก่อนเดี๋ยวมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูว่าเซียนเพิ่นปล่อยมาจากหางอ่ะนะ
เมื่อก่อนบ่
ครับครับ
ค่ะ
นี่ดีเนาะแม่นบ่ แต่ว่าอัน ให้มาสี่หางนี่แหละเนาะ
สี่หางนี่คือสามเจ็ดสี่สามสี่กับ
หกศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์แปดศูนย์
คือสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ
ครับแต่ว่าเซียนเล่าผลวงกลมให้สามเจ็ด
ค่ะ
มักสามเจ็ดนะว่ามันสิสามเจ็ดกักเลยมันว่าตกกับเลขดังบัดนี้ เลขมันก็เลยกลัวนั่นให้
อันนี้เป็นสถิติเก่าเนาะค่ะ
ครับสถิติเก่า
งวดนี้ก็ตามนี่ล่ะ
นั่น เซ็ตเลยบัดที่นี่ เอาพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลข เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะจ้ะ คือว่าณตอนนี้นี่ สองตัวนี่คือมี สองศูนย์สามหกสี่สี่ศูนย์ห้า ไอ้ที่ขีดเส้นข้างล่างเจ็ดเก้ากับอันเจ็ดห้านี่
ตัวนี้เป็นเลข
เก้าเจ็ดนี่
ตัวนี้เป็นเลขกันเลขฝัน
โอเลขกันเลขฝันโอ้อยากฟังความฝันให้ค่ะ
ไม่ว่าความฝันให้ฟังก่อนก็ได้ครับ
เว้าความฝันให้ฟังเนี่ยค่ะ
แม่นค่ะ
อัน พวกฝันนี่ ฝัน ฝันนั่นว่าได้อัน เดี๋ยวจะคิด ฝันว่าได้ซอยนะ
โอ้ได้ซอย
ฝันว่าได้ใส่ซอย
โอ้ใส่ซอย
ฝันว่าไปเที่ยวไปเที่ยวบาทนี้ใส่ซอยใส่ซอยไปสองบาท
ค่ะ
แต่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศเด้
น้อย
เที่ยวต่างประเทศ
เที่ยวไกลแต่เนาะวันนี้ต่างประเทศ
โอ้ฝันไปเที่ยวไก่ตัวนี้
ใส่ซอยย่างไปผู้เดียวไปเที่ยวตลาดเขาน่ะนะ
ค่ะ
ปัดย่างไปคนเดียวบัดนี้มีเด็กน้อยย่างน้ำกลนเด็กน้อยสิมากระซากซอยได้บัดนี้
โอ้ค่ะ
เด็กน้อยสิมากระซากซอยก็ได้แล้วนวด
อืม
แล่นหนีเขานะเพราะว่าแล่นไปเป็นพ่อคนคนไล่หลาย มันก็เลยบ่กล้าเฮ็ดหยัง
ค่ะ
บัดนี้ควบยานเนาะก็เลยปลดสอยจากข้อมากำไว้ ก็เลยปลดจากข้อมากำไว้ เพราะว่า เลขเลขมันเฮ็ดแล้วเนาะเลขมันเฮ็ดแล้วยายอยู่เฮียนนี่ก็ฝัน
ค่ะ
ยายอยู่เฮียนนี่ก็ฝันได้ห้าศูนย์
ค่ะ โอ้ค่ะ
แต่มือต่องวด
อันฝันว่าได้หาศูนย์นี่คือว่าฝันว่าเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกค่ะ
บ่เลข บ่บ่รู้นำกันกับยายแต่ว่ายายยายละฝันห้าศูนย์
โอ้เดี๋ยวเฮาจังไปถามเล่าเนาะ
บัดยาย ยายเราจะถามว่าตัวเลขเจ้าเลขตัวใด บัดนี้ก็เลยบอกว่าได้ห้าศูนย์ได้ศูนย์ห้าศูนย์สี่เนี่ยละเลขกันดอก
ค่ะ
ก็เลยบอกเขายายเอ้าเขามาคือเขาเขาพ่วงปันไปแท้ว่าซั่นยายว่า
ค่ะ
อืม บัดนี้จังว่าเฮ็ดเลขแล้วมันมาปันว่าได้ซอยนี่ล่ะ มาปันว่าได้ซอยเอายายเลยว่าพวกมันเลขเข้าได้แล้วประตูว่าซั่น
ก็เลยตีออกมาเป็นนั่นเก้าเจ็ด
กันก็เลย
กับเก้าห้าบ่ค่ะ
นี่ล่ะเก้าเจ็ดเก้าห้าตัวตัวกันมันลงไป
ตกกันคือเลขฝันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขข้างเทิงเป็นคำนวณ
เออเออตัวกันมันเพราะว่าเลขเลข เลขคำนวณมันก็มีสี่ตัวนี่ล่ะ
สี่โตนี่คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่ มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะค่ะ
ครับ
เลขคำนวณ
ครับครับก็เลยคำนวณนี่อัน
จ้ะ
เอาหนึ่งนี่ออกมาจากศูนย์นี่ซื้อได้ตามที่มันมีสองแค่สองตัวมันมีแค่สองหางหนึ่ง
โอ้คือว่าเฮาลัดวงจรไว้
ครับครับหลัดหลัดว่าว่างศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกันนะนะ
จ้ะ ค่ะเราให้ถามเนี่ยค่ะข้างบนนี่สองศูนย์กับสามหกกับสี่สี่
ตัวนี้ว่า ตัวนี้เป็นเป็นคำนวณซื้อครับตัวนี้เลขเลข้สี่ตัวนี้เป็น
โอ
อ๋อ
เลขคำนวณ
เลขคำนวณก็มีสี่สี่หางเท่านั้น
เป็นหลักคำนวณ
โอ้จะมีสี่
บาดนี้เขาเ
อันนี้
หาง
ขา
เป็นตัวกันมันบ่ค่ะ
เขาจับคู่ขึ้นมาแล้วนี่ครับเขาจับคู่ให้จับคู่ได้สี่คู่นี่ครับ
โอ้ได้สี่คู่
จับคู่ได้สี่คู่ จับคู่ออกจากตัวนี้ละครับจับคู่จากสี่ตัวนี้ละ
โอ้ข้างเทิงนี่บ่แมน
ขันเครื่องนี่บ่แมน
โอ
นี่มันที่
อ๋อ
้
มีสี่ตัวเท่านี้
แมนแต่แค่สี่คู่
ตัวนั้นเป็นหลักคำนวณมันบ่ครับเครื่อง
แล้วตัวนี้เป็นหลักคำนวณนี่เสือ
โอ้
โอ
เลข
หลัก
้ค่ะบ่แมนเลขหลายโตเด้อ เอฟ ซี ค่ะ
มันมีอัน
จ้ะ
เลขคำนวณมีสี่ตัวเท่านี้ละ
มีแค่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
อ๋อ
ที่จริงแล้วจะมีแต่แค่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นเอาหนึ่งมาใส่แทนศูนย์
ครับ เอาหนึ่งมาใส่แทนศูนย์
พอวันหนึ่งกับศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับนั่นละมัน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 เคยเป็นนะ
โอ้อันนี้เราหลอบขอบ ค่ะเพราะว่าเราหลอบขอบไว้มันก็เลยเป็นหอดสี่คู่เนาะค่ะ
คันคันเซียวตรงๆมันก็แค่มีแค่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
โอ
คันกลับกันแล้วมันก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์แบบนั้น
้ แค่นั้นเนาะค่ะเนาะจ้าแต่ว่าพอเราหลอบขอบ
มันกลับกัน แต่นี่แต่นี่ครับมันบ่ได้กลับเนาะเขาก็แต่เขาคิดว่าศูนย์มันสิอยู่หลัก
จ้าสำหรับคุณพ่อถ้าเกิดให้ มักสุดๆในภายในสี่คู่หกคู่นี่พ่อสิมักคู่ใดก็ก็กันค่ะ
มาศูนย์สี่นะ
ศูนย์สี่ โอ้อีพ่อเรามักศูนย์สี่ แต่ว่าซื้อย่ำใดกับแม่นตลอดถือว่าจักงวดแล้วก็ค่ะพ่อ
ว่าหันกะถืออยู่ถือสองงวด จนคนก้อนมันกับบางวดหนึ่งแล้วมันก็เข้ามาตลอดระบัดนี้ตั้งแต่ถือแต่ว่ามันบ่ได้หลายเนาะมันก็
เออเขาเอาพ่อได้กิน
เลขมันนั่นบ่ถือตัวที่เฮามักให้เนาะ
ค่ะ
บ่มันออกมาออกตกกัน
อืมแล้วคุณพ่อฝันแค่นั้นแม่นบ่ค่ะ
ฟันแค่นั้นล่ะ
อืม พี่น้อง เอฟ ซีกับพิจารณาเอา
ว่าเฮ็ดเลขได้แล้วยายเราก็ฝัน เราก็ฝันว่าเรามักเราเขามาให้หาศูนย์ว่าซั่นยายว่าแต่เราเลยมาถามว่าเลขเจ้าได้ตัวใด
ค่ะ
เลขก็ได้ว่าได้ศูนย์ห้านี่ล่ะสำหรับศูนย์ห้าศูนย์สี่
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่มากที่สุดคือศูนย์สี่บ่ครับ
นี่ก็ มีแค่
ศูนย์สี่แล้ว
มีแค่สี่ตัวนี่ล่ะตัวนั้นนั่น เพราะว่า สองเรื่องเทิงนี่เป็นเลขคำนวณ
อืม
แต่ว่าจับคู่มาเลยมันก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ค่ะ
กับหนึ่งสี่หนึ่งห้าแค่นี้
ค่ะ
เน้นศูนย์สี่ เลขฝันนี่เน้นตัวใดเลขฝันเนาะ
เลขฝันนี่เจ็ด
มากตัวใดตัวใดมากที่สุด
นี่เก้าเจ็ดกับอันเก้าห้า
มีเก้าเจ็ดเก้าห้า
ถ้าเสี้ยนมากมากตัวใดเลขฝัน
เลขฟันนี่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
มักเก้าห้านะ
มักเก้าห้า
มากเก้าหา
โอ้ เรามักเก้าห้าพี่น้องเลขฝันแต่ว่าเลขคำนวณเรามักศูนย์สี่ค่ะ
แต่ว่าเลขเลขคำนวณนี่ ลงลาง บ่ขึ้นบนจักรอบ
ล่างอย่างเดียว
ลงลางอย่างเดียวบ่ค่ะน่ะ
ลงลางอย่างเดียว
เฮาจะได้ประหยัดลงไปอีก
เห็นป่ะ
ค่ะ
งวดก่อนมันก็ลงลางงวดก่อนก็
แล้วพี่น้อง
ค่ะให้จับตัวนี้ให้แล้วค่ะ
ลงลางนะ
ค่ะเอาบัดนี้มนทการเฮ็ดให้พ่อแล้วจับแล้ว
มันจะจะชัดเจนเนาะค่ะ
เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวหนังสือก็จะชัด
ชุดข้างบนนี้เป็น หลักคำนวณนะคะ อันนี้เป็นหลักคำนวณ และจับคู่พอแล้วจับคู่ให้ตามนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเลขฝันเก้าเจ็ดเก้าห้าตัววงกลมคือตัวพ่อมากนะคะ
ล่างอย่างเดียวพ่อมันบอกครับ
ส่วนมากมันสิลงลาง
เน้นล่าง
เน้นล่างอย่างเดียว
หน่อยนักหน่อยนะสิขึ้นบนเด็ก
ค่ะ
ว่าหางวดสิบงวดก็สิขึ้นเชียนเป็นสินะ
โอเคเห็นชัดเจนแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็
คือว่าบ่หลายโตเนาะ
แมงค่ะบ่หลายโตกับ มาเพิ่มงวดก้อนให้ซีคู่ซีหางวันนี้กะคำนวณกับซีคู่ซีหาง แต่จะมีเลขฝันมาเติม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพ่อหันหันหันมาให้ถ่ายรูปกันสักก่อน
เออ
ดอกมะขามเป็น